บูธกรุงศรีในงาน Money Expo 2024 มีอะไรเด็ดในงานบ้างมาชมกัน คอนเซปต์ของบูธในปีนี้คือ The Leading Sustainable and Regional Bank in Digital Playground ที่จำลองบรรยากาศสนามเด็กเล่น สวนสนุก ให้ลูกค้าได้มาสนุกและมีความสุขกันได้ทุกวัน เราใส่ใจเลือกใช้วัสดุต่างๆ กรุงศรีให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืน ทั้งเรื่องเสื้อพนักงาน หรือแม้แต่ชุดพิธีกรที่ทำมาจากที่ดึงฝากระป๋องน้ำ ขวดน้ำดื่มอาเพชร โครงสร้างและอุปกรณ์นำไปใช้ในบูธงานต่อไป ภายในบูธกรุงศรี ลูกค้าร่วมสนุกกับกิจกรรม กรุงศรี Go Inter and Go Green ที่ให้ความรู้เรื่องความยั่งยืน และศักยภาพเครือข่ายที่แข็งแกร่งของกรุงศรีในอาเซียนไปพร้อมๆกัน เสริมด้วยกิจกรรมพิเศษจากพิธีกร และสเต็ปแดนซ์สุดมันจากน้องกล้วยกรุงศรี กรุงศรีจัดเต็มขนโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อสร้างประสบการณ์ชีวิตง่ายได้ทุกวัน ให้กับลูกค้าและผู้เยี่ยมชมบูธทุกคน กรุงศรีชีวิตง่ายได้ทุกวัน